สวัสดีค่ะ พบกับเดือนและ DuEasy นะคะ วันนี้เดือนจะทำเมนูเครปค่ะ โดยใช้สูตรของคุณเจ๊บุ๋มนะคะ เป็นเครปญี่ปุ่น มาดูกันค่ะ นี้เดือนจะทำแค่ครึ่งสูตรนะคะ ก็จะมีส่วนผสมก็คือ แป้งอเนกประสงค์ ห้าร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาล สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดาอย่างละครึ่งช้อนชา นม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเป็นนมจืดนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาไปหนึ่งฝาค่ะ แล้วก็น้ำ หกร้อย กรัม ไข่สามฟองนะคะ อื่นนะคะ เราจะผสมน้ำตาลกับเกลือเข้าด้วยกันก่อนค่ะ และนำแป้งแล้วก็เบกกิ้งโซดามาใส่รวมกัน แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำน้ำตาลและเกลือตีรวมกับไข่ให้ขึ้นฟูเล็กน้อยค่ะ คนด้วยตะกร้อก่อนนะคะ ให้ส่วนผสมของน้ำตาลและไข่เข้ากันค่ะ ตีด้วยเครื่องตีจนน้ำตาลละลายหมด สีจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาคนเนี่ยไม่มีเสียงน้ำตาลดังค่ะ จากนั้นเราจะทยอยใส่แป้งและของเหลวสลับกันนะคะ โดยใส่แป้งลงไปก่อนค่ะ ตีสปีดต่ำนะคะ แป้งมันอาจจะฟุ้งเล็กน้อยค่ะ ใส่นมและน้ำลงไปนะคะ นมและน้ำนี่เราผสมรวมกันได้เลยค่ะ ใส่หมดแล้วนะคะ ก็ปาดอ่างอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกสักพักหนึ่งค่ะ เนื้อแป้งที่ได้นะคะ จะเหลือประมาณนี้นะคะ เราก็จะเทใส่เหยือกหรือกระปุก เก็บใส่ในตู้เย็นพักไว้ สามสิบ นาทีก่อนนำมาใช้งานค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะทำการวอร์มเตาให้ร้อนก่อน แล้วก็เช็ดเนยขาวที่เราทาเมื่อวานนี้ออกให้หมด แล้วก็ใช้น้ำทดลองฉีดดูค่ะ เตาที่ร้อนเหมาะก็คือว่าน้ำมันฉีดไปเนี่ยมันจะเป็นฟู่ๆนะคะ แล้วมันค่อยๆหายไป แต่ถ้าหายไปทันทีนี่คือเตาร้อนเกินค่ะ จากนั้นเราจะใช้น้ำมันพืชนะคะ เช็ดตรงที่ว่ามันชอบติด อย่างเช่นตรงขอบๆประมาณนี้นะคะ เมื่อเตาร้อนได้ที่แล้วเราก็จะตักแป้งลงไปนะคะ เดือนใช้ไม้สามขาในการหมุนเครป วิธีการหมุนก็คือใส่แป้งลงไปตรงกลางแล้วก็หมุนค่อยๆนะคะ ค่อยๆแต่เร็ว ไม่ให้มันติด ถ้าสมมติว่ามันใกล้จะหมดแล้วนี่เราก็จะยกขึ้นนิดหน่อยค่ะ ปาดเครปส่วนเกินที่เหลือออกนะคะ เตาเครปนี่ใช้เฉพาะไฟวงนอก วงในนี่เปิดเฉพาะตอนที่เราวอร์มเตาเท่านั้นค่ะ เมื่อเครปสุกได้ที่นะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็เวลาที่เราใช้ พายขูดเนี่ย มันก็จะดังแครกๆนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะค่อยๆแซะออกแบบนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าแป้งสูตรนี้กรอบมากๆเลยนะคะ เอาขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะพักไว้ที่เหมือนกับเก็บปากกานะคะ มันจะทำให้แป้งกรอบดีค่ะ หน้าตาของที่พักเครปนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขูดข้างๆที่มันติดเตาอยู่ แล้วก็ใช้ผ้าชุ่มน้ำเช็ดหนึ่งรอบ แล้วก็ค่อยลงใหม่ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ อร่อยด้วย
สวย